เอาละครับวันนี้พบกับคุณหญิงรัฐานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
โอ้โหหอมมาเลยนะ
หอมมาเลยถึงแม้แต่งงานแล้วก็ยังหอมอยู่เนาะ <laughs> ยิ่งแต่งงานยิ่งต้องดูแลตัวเองมากขึ้น
อืม หอมหอมจริงๆครับ
ใช่ค่ะก็เรียกได้ว่าแต่งมาหนึ่งเดือนละ1เดือนกว่าๆแล้วนะคะแต่ว่าก็ยังต้องดูแลตัวเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
ความหอมก็เรียกได้ว่าตอนนี้คือดูแลหนักกว่าเดิมอีกเพราะว่าพอแต่งงานแล้วเริ่มมาทำกิจกรรมอื่นๆออกกำลังกายด้วยทำกับข้าวด้วยก็ต้องดูแลกลิ่นมากยิ่งขึ้น
มาดามฟินก็คือเป็นตัวตอบโจทย์อยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็สำหรับมาดามฟินนะคะต้องบอกเลยว่าปีนี้เนี่ยยิ่งเป็นช่วงหลังๆปีเนี่ยจะมีสินค้าใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น
คือพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ใช่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆอย่างที่หลายๆคนได้เห็นนะคะก็มีสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆแต่ว่าสีที่เป็นคลาสสิกแล้วก็เป็นกลิ่นคลาสสิกก็ยังขายดีอยู่
อือหือ
ใช่ค่ะอย่าง3สีวันนี้ที่หญิงเอามานะคะอย่างสีม่วงเนี่ยก็หลายๆคนคงได้ดมกันแล้วหอมมากใช่ค่ะกลิ่นเหมือนแป้งเด็กหอมๆน่ารัก
อืมหอมหอม
ใช่ซึ่งตอนนี้นะคะพอออก กลิ่นนี้มาเนี่ยได้สัก2-3 เดือนนี้ต้องบอกได้เลยว่ายอดขายดีมากๆแต่วันนี้ก็เลยจัดโปรพิเศษมาให้เลย
อืม อ่า
นะคะก็ปกติเนี่ยเรียกได้ว่ากลิ่นพวกนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่หญิงชอบมากๆเป็นกลิ่นช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะคะอย่างสีส้มเนี่ยก็จะเป็นความแบบว่าเปรี้ยวซ่าสีม่วงที่เราฉีดเมื่อกี้ก็จะเป็นกลิ่นเด็กๆนะคะส่วนสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแบบ
ครับ
cool ๆสำหรับคนที่แบบว่ามีความแบบเก๋ๆเท่ๆหน่อยแล้วกลิ่นสะอาดๆสบายๆค่ะ
อืม ครับผมวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆเห็นมีอะไรอยู่ข้างหน้าด้วยเต็มไปหมดเลย
นี่ไงกำลังจะบอกเลยว่าอย่างที่บอกว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเยอะแยะเลยนะคะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าโปรโมชั่นนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะแล้วก็ add ไลน์รอไว้ก่อนเลยนะคะที่ @fin26 นะคะหรือว่าโทรมาได้เลยนะคะที่ 02-114-6466 หรือว่าแคปหน้าจอนี้ไว้ได้เลยนะคะน้ำหอมมาดามฟินนะคะสีฟ้าส้มนะคะ2ขวดราคาปกติเนี่ยเกือบ 3,000 บาทวันนี้นะคะลดเหลือ 1,990 บาทนะคะแต่ว่าถ้าโทรเข้ามาตอนนี้นะคะแถมฟรีน้ำหอมสีม่วงอีก1ขวดยังไม่พอแถมลิปสติกมาดามฟินอีก1เซต
อื
นี่หลายใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ม โอ้ยนี่คนอยากได้เยอะมาก
เท่ากับว่าซื้อ2แถม2ปกติทั้งหมดเนี่ยราคาเกือบ 6,000 กว่าบาทนะคะทั้งหมดนี้นะคะวันนี้จ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นเลยค่ะโทรมาได้นะคะที่ 02-114-6466 หรือว่า add ไลน์มาได้นะคะที่ @fin26 ค่ะ
อืม
ลิปเนี่ยมีทั้งหมด8แท่งนะคะเป็นลิปมงคล
อ่า
แล้วหญิงอยากจะบอกว่าสีสวยมากนี่เปิดออกมานะคะ เขามีสลักลายด้วยนะพี่หนุ่ม
อ๋อเป็นลายอันนี้เป็นลายเหรอ
ใช่สวยไหม
เออน่ารัก
เนี่ยอย่างอันนี้หญิงชอบมากอันนี้เป็นลายนกฟีนิกซ์
อ๋อข้างในก็จะเป็นลายนกฟีนิกซ์
ใช่ข้างในก็จะเป็นลายแบบมีแกะสลักสวยงามมากแล้วเฉดสีสวยมากใช่ค่ะ
เออเขาตั้งใจทำเนอะ อ่ะขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ได้ค่ะก็สำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะซื้อน้ำหอมมาดามฟินนะคะสีฟ้าสีส้ม2ขวดราคาปกติเกือบ 3,000 นะคะแต่วันนี้แถมเข้าไปอีกค่ะ1ขวดสีม่วงนะคะเท่านั้นยังไม่พอลิปสติกจากมาดามฟินนะคะอีก8แท่งนะคะเท่ากับซื้อ2แถม2นะคะราคาทั้งหมดนี้เกือบ 6,000 กว่าบาทวันนี้ได้ทั้งหมดในราคา 1,990 บาทเท่านั้นเลยนะคะสั่งมาได้เลยนะคะที่ @fin26 นะคะหรือโทรมาได้ที่ 02-114-6466 ค่ะมี
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่หนุ่มขอบคุณค่ะ
เอาละฮะโทรด่วนตอนนี้นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ